สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของรถ อีกคันหนึ่งนะครับ เป็นรถ Isuzu Trooper นะฮะ รถที่นานๆจะมาทีนะครับ คันนี้เป็น Isuzu รุ่น Trooper แผ่นเดิมเราถอดทิ้ง นะครับ ทำการติดตั้งแผ่นใหม่ของทางบริษัทโอฬารแทนนะครับ เอ่อวันช่วงนี้วัน ขาหยุดอยู่บ้านกัน เปิดฝากระโปรงดูนะ แผ่นกันความร้อนมันเก่าเปื่อยขาดยุ่ยแล้วก็นำเข้ามาติดตั้งได้เลย นะครับ ตั้งอยู่ปากซอยอินทามระ สามสิบแปด ครับ ใช้เวลาแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อคัน สี่สิบ นาทีก็กลับได้แล้ว นะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ ลดราคาต่ำสุดนะครับ อย่างพรุ่งนี้วันหยุดนะฮะ ก็ เราไม่ได้หยุดนะครับ สามารถนำรถเข้ามาติดตั้งได้เลยครับนะฮะอยู่ตั้งอยู่ปากซอย อินทามระ สามสิบแปด นะครับ ติดตั้งเสร็จก็กลับได้เลยครับ ที่จอดรถกว้างอากาศถ่ายเทนะครับ ก็ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ ครับนะฮะทางยังอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ ไม่สามารถเข้ามาได้ครับ สั่งซื้อทาง ส่งด่วน อี เอส ไปลูกค้าติดตั้งได้เลยครับ มีวิดีโอการติดตั้งแนะนำให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับในการติดตั้งนะครับ ลูกค้าติดตั้งเองได้หมด นะครับ สนใจติดต่อที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แผ่นความร้อนโอฬารนะฮะประสบการณ์ยาวนาน สามสิบ กว่าปี อายุการใช้งานทนทานนะครับ โดนน้ำก็ไม่เปื่อย โดนความร้อนไม่กรอบไม่แตกไม่ละลาย ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา ก็พรุ่งนี้วันที่สามนะครับ ไม่หยุดนะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งได้เลยครับนะฮะ ปากซอยอินทามระ สามสิบแปด ครับ รถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เข้ามาติดตั้งได้เลย นะครับ ตอนนี้การติดตั้ง Isuzu Trooper เสร็จแล้วนะครับนะลูกค้าสนใจก็ติดต่อมา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็สามารถสั่งติดตั้งเองได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ